ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเรื่องหนีนรก ตอนนี้เป็นตอนที่ 21 ตอนนี้ถือว่าเป็นตอนพิเศษ เป็นตอนการปฏิบัติตนเพื่อหนีนรกแบบง่ายๆและเบาๆ หรือที่เรียกกันว่าแบบชาวบ้านคือแบบคนที่มีภาระมากมีเวลาว่างน้อยปฏิบัติ สำหรับเรื่องการหนีนรกข้อตอนนี้ ก็ขอนำเรื่องนี้มาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทโดยตรง คือว่าการหนีนรกพระพุทธเจ้าทรงยืนยัน ว่าถ้าจิตใจของท่านผู้ใด สามารถตัดสังโยชน์สามรายการได้ ท่านผู้นั้นก็ปลอดจากอบายภูมิทั้งสี่ คือการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน คำว่าปลอดในที่นี้หมายถึงปลอดทุกชาติตลอดไป ถ้ายังเกิดเป็นมนุษย์เพียงใด ก็จะไม่ต้องลงอบายภูมิต่อไปอีก สำหรับอบาปอกุศลเก่าๆที่ทำมาแล้วทั้งหมด องค์สมเด็จพระบรมสุคตตรัสว่า ไม่มีโอกาสจะให้ผลต่อไป ก็รวมความว่าไม่ตกเป็นทาสของบาปอกุศลต่อไปอีก สำหรับสัญญาสามรายการที่พระพุทธเจ้าให้ตัด สัญญาสามรายการนั้นมีความรู้สึกอย่างนี้ข้อที่หนึ่ง ที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ ความรู้สึกของบุคคลผู้มีสังโยชน์คือเครื่องร้อยรัดใจ ให้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารมีอบายภูมิเป็นต้น เขาจะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ตาย ก็รวมความว่าตั้งแต่เกิดมาถึงวันตายไม่รู้สึกว่าจะตายเลย ไม่เคยคิดถึงความตาย คิดว่าชีวิตจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย และข้อที่สองวิจิกิจฉา ซึ่งแปลว่าสงสัย เขาสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้า สงสัยพระธรรมสงสัยพระอริยสงฆ์ ไม่มั่นใจในการยอมรับนับถือ และบางท่านบางจุดและบางกลุ่ม ก็ไม่ยอมรับนับถือเอาจริงๆเห็นว่าพระพุทธเจ้า ทรงตรัสพระธรรมมาแล้วไม่เป็นเรื่องหยาบเกินไปสู้ของเขาไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น พูดง่ายๆก็หมายความไม่ยอมนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ สังโยชน์ข้อที่สามศีลปตปรามาส ไม่มีการรักษาศีลอย่างจริงจังหรือไม่รักษาเลย ขึ้นชื่อว่าศีลไม่ยอมรับนับถือ เห็นว่าเป็นจริยาที่ถ่วงสังคม ถ้าบุคคลมีศีลสมดชาติจะไม่เจริญมนุษย์จะน้อยเกินไป และบางท่านก็สมาทานศีลถือศีลเข้าวัด นุ่งขาวห่มขาวบ้างนุ่งเหลืองห่มเหลืองบ้างนุ่งปกติบ้าง บางทีก็เข้าเขตปฏิบัติเป็นคนละ7 วัน 15 วัน เป็นการปฏิบัติพิเศษ แต่ได้ว่าเฉพาะใน7 วัน 15 วันนั้นอาจจะปฏิบัติจริงจังในศีลก็ได้ แต่พอหมดมาแล้วก็เลยลืมศีล ไม่สนใจเรื่องศีล บางครั้งก็ยอมรับนับถือปฏิบัติศีลบางวัน แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำกันไม่สนใจในศีลจริงๆอย่างนี้เรียกศีลสีลัพพตปรามาส ทั้งสามรายการนี้ต้องตัด วิธีตัดทำยังไง ก็ใช้สัมมาทิฏฐิคือปัญญา ได้แก่ความเห็นชอบ เข้ามาพิจารณาตามความเป็นจริง แต่ความจริงเรื่องของความตายนี้ไม่ต้องพิจารณาด้วยปัญญาก็ได้ ใช้สัญญาคือความจำ จะเห็นว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดี ที่เกิดก่อนเราบ้างเกิดที่หลังเราบ้างต่างคนก็ต่างตายกันหมด คำว่าหมดหมายความคนที่เกิดมาเท่าไรตายหมดเท่านั้น เว้นไว้แต่ว่าใครจะตายก่อนตายหลังเขาเท่านั้นสัตว์ก็เหมือนกัน บางท่านเกิดก่อนเราท่านตาย บางท่านเกิดรุ่นราวคราวเดียวกันท่านก็ตายไปก่อนเรา บางท่านเกิดที่หลังบางท่านเกิดแต่วัยเด็ก ก็ตายบางท่านตายตั้งแต่ก่อนออกคลอดจากครรภ์มารดา บางท่านก็คลอดจากครรภ์มารดาประเดี๋ยวหนึ่งตายบ้าง 2-3 วันตายบ้างเดือน2 เดือนตายบ้าง ขึ้นชื่อว่าเกิดแล้วตายเราเห็นเป็นปกติ แต่การที่ไม่คิดถึงความตายนี่เป็นเรื่องของคนที่ตกอยู่ในความประมาท ไม่ยอมรับความจริง เราก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาจิตของเราว่าจิตของเรามันดีหรือมันเลว ของจริงถ้าเราไม่ยอมรับ เรายอมรับของไม่จริงว่าเป็นของจริง ของไม่ดีเรายอมรับว่าเป็นของดี เราก็จะไม่พบของจริงไม่พบของดีกัน เป็นอันว่าความตายเห็นเขาตายจงคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตาย แล้วก็เตรียมตัวไว้ว่าการตายในพระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญ ถ้าเวลาก่อนจะตายจิตประกอบไปด้วยกุศล คือจิตเป็นบุญเป็นกุศลนึกถึงความดีที่เป็นบุญอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ตายในขณะที่จิตดีแบบนั้น ท่านบอกว่าตายแล้วไปสู่สุคติคือโลกสวรรค์เป็นต้น แต่เวลาก่อนจะตายจิตใจเศร้าหมอง คิดถึงอารมณ์ที่ไม่ดีเป็นบาปอกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง ตายแล้วก็ลงอบายภูมิไปมีนรกเป็นต้น ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ผู้ไม่ต้องการจะลงนรกอีก ก็ใช้ปัญญาพิจารณาความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าดียังไงเวลานี้เรากำลังศึกษาสัญโยชน์สาม แล้วก็พิจารณาความดีของพระเจ้าในขอบเขตของสัญโยชน์สาม ว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสให้ทุกคนปฏิบัติในศีลห้าและกำหนด10มันดีหรือมันชั่ว ขอพูดลัดไปก่อนเพราะพูดมามากแล้ว ต้องถือว่าคนที่ปฏิบัติในศีลห้าก็ดี ในกำหนด10ก็ดีผลที่รับคือเป็นความดี พอศีลก็ดีกำหนด10ก็ดีทั้งสองรายการถ้ารวมกันเข้า จะเป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ไปที่ไหนใครก็รัก หนึ่ง เราไม่มีจิตใจโหดร้าย ไม่คิดจะฆ่าเขาไม่คิดจะเป็นศัตรูของใคร มีความเมตตาปราณียิ้มแย้มแจ่มใสให้ใครก็ชอบ รายการที่สองเรามีความเมตตาปราณียิ้มแย้มแจ่มใสยังไม่พอ มีสันโดษยินดีเพราะทรัพย์สินที่เราหามาได้โดยชอบธรรม ไม่ยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของใครไปที่ไหนมันก็มีแต่คนไว้วางใจมีแต่คนรักมีแต่คนชอบ ในข้อที่สามจิตใจมีความเมตตาความรักกรุณาความสงสาร ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติ ใครเจอหน้าก็พบแต่ความยิ้มหน้าบึ้งขึงจอไม่มี แล้วก็มีสันโดษยินดีเฉพาะร่วมรักเฉพาะสามีและภรรยาของตนเท่านั้น ไม่ไปยุ่งกับภรรยาและสามีของบุคคลอื่น คนประเภทนี้ไปที่ไหนใครก็รัก ไปที่ไหนใครก็ชอบ ต่อมาด้านวาจา <coughs> ทุกคนต้องการวาจาจริง ทุกคนอยากจะฟังวาจาไพเราะ ทุกคนอยากจะฟังวาจาที่ประกอบด้วยความเป็นมิตร ไม่คิดประทุษร้ายซึ่งกันและกัน ทุกคนต้องการวาจาเป็นหลักฐานและเป็นประโยชน์ เราก็ใช้วาจาจริงพูดตามความเป็นจริง ตัดความมดเท็จออกแล้วก็ตัดวาจาหยาบออก ให้วาจาที่ผ่องอ่อนหวาน เป็นที่ชอบใจของคนแต่ละหมู่คนแต่ละกลุ่ม กลุ่มนี้ชอบใจแบบนี้เราพูดแบบนั้น กลุ่มนั้นเขาชอบใจอย่างนี้เราพูดแบบนี้ พูดตามที่เขาชอบใจ และก็ไม่ยุยงส่งเสริมให้ใครแตกร้าวกันมีแต่สรรเสริญ ในการพูดวาจาออกไปก็ต้องเพ่งประโยชน์วาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราไม่ทำอย่างนี้ไปที่ไหนใครก็รักไปที่ไหนใครก็ชอบ ขอยืนยันว่าคนประเภทนี้หน้าก็ยิ้มพูดก็ดี คนประเภทนี้ไปไหนไม่อดตาย มีแต่เพื่อนที่รักคนเกลียดหายาก คนที่จะเกลียดก็มีอยู่พวกหนึ่งคือพวกคนเลว ที่มีความดีไม่เท่าไม่ถึงก็มีความอิจฉาริษยานี่เป็นของธรรมดา ต่อไปข้อที่ห้าของศีล ท่านบอกแนะนำให้เว้นจากการดื่มสุราและเมรัย นี่ก็ทราบกันอยู่แล้วว่าการดื่มสุราและเมรัยมันเสียสตังค์เปล่า ถ้าสตังค์เหล่านั้นมาทำกับข้าวซื้อกับข้าวจะมีประโยชน์กว่า แล้วก็ทำลายศักดิ์ศรีทำลายสุขภาพเมาไปแล้วก็ไม่ใช่คนดี มีจริยาคล้ายคนบ้า ยังไม่เมามีการนิ่มนวลทุกอย่าง พูดจาก็ไพเราะจริยามันได้ก็ปัญญาจริยามันได้ก็งดงาม พอเมาเข้าไปแล้วกลับอาการใหม่เหมือนคนบ้า อย่างนี้ใครก็ไม่ชอบ ถ้าเราไม่ดื่มสุราเมรัยสติสัมปชัญญะสมบูรณ์มีความไม่ประมาท มีเมตตามีกรุณาและมีสันโดษ มีการยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาอะไรก็มีหลักมีฐาน มีความมั่นคงในคำพูดอย่างนี้เป็นต้น ใครก็ชอบ ไปที่ไหนใครก็รัก ต่อไปกำลังใจของเราไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใด ยินดีเฉพาะที่เราของที่หาได้โดยชอบธรรม กำลังใจดีอย่างนี้ใครก็ชอบ เขาอาจจะไม่เห็นกำอารมณ์ของใจแต่เห็นจริยาภายนอก ไปแล้วเรื่องทรัพย์สินของชาวบ้านเราก็สนใจเขามีอะไรดีบ้าง แต่ไม่สนใจในการลักการขโมยการยื้อแย่ง จริยาที่แสดงออกมาบรรดาท่านพุทธบริษัทคนที่อยากได้ ด้วยความสุจริตกับคนที่อยากได้โดยอาการทุจริต อาการที่แสดงออกทางกายไม่เหมือนกัน อย่างนี้คนในโลกทุกคนเป็นคนฉลาดเขาทราบว่าเราดีและเราเลว และรายการต่อไปเว้นจากการความโกรธความพยาบาทข้อนี้สำคัญมาก ก็เพราะอาศัยมีเมตตาความรักกรุณามีความสงสาร อันนี้ถ้าเว้นได้หน้ายิ้มตลอดกาล ถ้าอากาศก็ว่ายิ้มตลอด24ชั่วโมงก็ได้ ถ้าญาติโยมพุทธบริษัทที่รับฟัง จะตะโกนถามมาว่า24ชั่วโมงยิ้มไม่ได้แน่ เพราะว่าเวลาหลับมันดี ก็ต้องถือว่าเวลาหลับใจก็ยังยิ้ม เพราะจิตเป็นสุข คิดแต่ความเป็นมิตรคิดแต่รักก็สงสารคนอื่นอยู่เสมอ จิตใจก็ชุ่มชื่นเยือกเย็น คนที่มีกำลังใจไม่โหดร้าย เวลาจะพูดก็พูดดีเวลาจะทำก็ทำดี ว่าการพูดก็ดีการทำก็ดีมีอยู่ที่จิตใจเป็นสำคัญ จิตใจสั่งออกมาดีกายก็ทำดีปากก็พูดดีตาก็มองดี ถ้าจิตใจสั่งเลวกายก็ทำเลววาจาก็พูดเลวตาก็มองด้านความเลวความดุร้าย ใครเขาก็รู้ ถึงแม้ว่าจะคิดในใจอย่าเข้าใจว่าคนอื่นไม่รู้ว่าเขาก็แสดงเป็นเหมือนกันอารมณ์อย่างนี้เขามีเหมือนกัน แล้วก็ข้อสุดท้ายสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบคือตัวปัญญา สัมมาทิฏฐิก็มีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดเป็นของดี เรานำไปปฏิบัติถ้าทุกคนทำได้ทุกคนจะมีแต่ความสุข ข้อนี้เป็นข้อพิสูจน์ความดีของพระพุทธเจ้าเพราะเป็นพระธรรมคำสอนคำสั่งสอนของพระองค์ และก็เป็นเครื่องพิสูจน์ความดีของพระอริยสงฆ์ ว่าในเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วพระอริยสงฆ์นำมาแจกมาบอกพวกเราจึงทราบ สำหรับว่าธรรมนั้นได้กสิณ รวมความว่าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระธรรมยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ แล้วก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ถ้าทำได้แค่นี้บรรดาแต่พุทธบริษัท เราสามารถจะหลีกนรกได้เป็นตอนๆคือชาตินี้มีอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติชาตินี้ลงนรกไม่ได้ แต่ชาติหน้าถ้าเกิดมาใหม่นี่มันไม่แน่ เราอาจจะลืมอารมณ์นี้ก็ได้ไปคิดความเลวเข้าก็ลงนรกได้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ลงนรกทุกชาติต่อไป ก็ทรงศีลห้ากับกำหนด10ให้ครบถ้วนบริบูรณ์มันเป็นของไม่ยากถ้าเป็นคนรักดี การปฏิบัติอย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทพระพุทธเจ้ายืนยัน ว่าทุกคนถ้าปฏิบัติได้แล้ว ขึ้นชื่ออบายภูมิทั้งสี่ประการ คือเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานจะไม่มีสำหรับเราเด็ดขาดตลอดไปเลย ไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวถ้าจะเกิดอีกกี่ชาติ ถ้าจะเกิดได้อีกกี่ชาติก็หมายความว่าทุกชาติจะไม่มีการลงอบายภูมิทั้งสี่ หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ปฏิบัติได้ คือคิดถึงความตายก็ดีคิดได้ ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และมีศีลห้าบริสุทธิ์โดยเฉพาะ ไม่มีกรรมบท10 อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงจัดเป็นขั้นเป็นตอน ถ้ามีกำลังใจเข้มข้นน้อยคือมีอารมณ์ยังหยาบ ที่เรียกว่ามีบารมียังอ่อนอยู่ แต่ว่ารักษาได้ ถึงแม้ว่ากำลังใจยังอ่อนก็รักษาได้ อย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมครูทรงตรัสว่า จะต้องเกิดและตายสลับกันระหว่างเทวดากับพรหมหรือว่ามนุษย์ คือเกิดเป็นมนุษย์หนึ่งชาติตายจากชาตินี้ไปไปเป็นเทวดาหรือพรหมอีกหนึ่งชาติ ลงมาเป็นมนุษย์อีกหนึ่งชาติไปเป็นเทวดาหรือพรหมอีกหนึ่งชาติ รวมแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์7ชาติเทวดาหรือพรหม7ชาติ ชาติสุดท้ายที่7ของมนุษย์ชาตินั้นจะเป็นพระอรหันต์ไปนิพพาน ถ้ามีกำลังบารมีคือกำลังใจเข้มข้นปานกลาง อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าจะเกิดเป็นมนุษย์อีก3ชาติสลับกับเทวดาหรือพรหมตามที่กล่าวมาแล้ว อย่างนี้ชาติที่3จะเป็นพระอรหันต์ไปนิพพาน ถ้ามีกำลังใจเข้มข้น จะเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวแล้วก็เป็นพระอรหันต์ แต่ถ้าท่านผู้ใด ปฏิบัติศีลห้าได้ด้วยกบฏ10ได้ครบถ้วน บรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลง ถ้าการบรรเทาความโลภความโกรธความหลงอาตมาพิจารณาธรรมะดูแล้วหาอย่างไหนก็เอาแน่นอนไม่ได้ เอาแน่นอนได้ที่กรรมบท10คือข้อ ว่ามโนกรรมข้อท้าย3ข้อ ที่ว่าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใคร ไม่คิดประทุษร้ายใครมีความเห็นถูกข้อนี้แหละ เป็นการบรรเทาความโลภความโกรธความหลง อย่างนี้สมเด็จพระพุทธองค์ตรัสว่า ถ้าตายจากความเป็นคนไปเป็นเทวดาหรือพรหม ลงมา ชาติเดียวก็เป็นพระอรหันต์ทันที ถ้าว่ากันแต่ตามแบบนี้ว่ากันตามแบบของตำรา แต่ว่าแต่พูดกันตามเนื้อแท้จริงๆบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า กับนี้ไม่ใช่มีพระพุทธเจ้า4องค์ กับนี้มีพระพุทธเจ้าจริงๆ10พระองค์ งวดที่แรก5องค์มีพระศรีอาริยเมตไตรเป็นองค์สุดท้าย แล้วก็เริ่มต้นใหม่มีพระรามเป็นองค์ต้นแล้วต่อไปอีก4องค์ รวมแล้วจริงๆกับนี้มีพระพุทธเจ้าถึง10องค์ ตามตำราที่อ่านมาอาตมาก็อ่านหนังสือไม่มากนัก ตามที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดเท่าที่พบ ไม่เคยพบว่ากัปไหนมีพระพุทธเจ้ามากเหมือนกัปนี้ บางกัปก็มีองค์เดียวบ้างสององค์บ้างสามองค์บ้างอย่างนี้เป็นต้น ถึงห้าองค์ก็ยังไม่พบ แต่ว่ากัปนี้มีทั้ง10 องค์ ถือว่าเป็นกัปพิเศษ ฉะนั้นคนที่มีความดีตามที่ว่าแล้วทั้งหมด จะเป็นกำลังใจใจอย่างอ่อนอย่างกลางและอย่างเข้มข้น หรือคนที่มีทั้งศีลห้ากำหนด10ครบถ้วนก็ตาม ตายจากความเป็นคนไปในช่วงนี้ ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม ในระหว่างที่ท่านเป็นเทวดาหรือพรหมนี่แหละยังไม่ทันสิ้นอายุของความเป็นทิพย์ พระศรีอาริยเมตไตรก็จะทรงตรัส ยังไงไงอายุกัปหนึ่งก็ครึ่งกัปที่ผ่านไปเนี่ยมันน้อยกว่าอายุเทวดาหรือพรหมที่ไปเกิดข้างหน้า การสิ้นกัปผ่านไปแล้วก็ยังไม่หมดอายุของเรา ฉะนั้นท่านทั้งหลายจะต้องพบพระพุทธเจ้าอีก6 องค์ แต่มามีความรู้สึกตามตำราหรือตามที่พบมา ว่าคนที่มีความดีแก่กล้าอย่างนี้ เพียงแค่เกิดไปเป็นเทวดาหรือพรหม พบพระศรีอาริยเมตไตร คือพบพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งทรงตรัสพระเทศนา ฟังพระธรรมเทศนาจบเดียวก็เป็นพระอรหันต์ไปนิพพาน อย่างนี้ได้กำไรมากบรรดาแต่พุทธบริษัท ถ้าไปนิพพานเส้นได้ก็มีความสุข ตอนนี้มาว่ากันถึงการปฏิบัติเพราะว่าบรรดาแต่พุทธบริษัท มีเวลาปฏิบัติไม่เสมอกัน อย่างพระหรือเณรนี่หรือชี เวลานี้มีเถรหรือเปล่าไม่ทราบ เถรชีพระเณรเถรชี เถรเนี่ยเถระแปลผู้ใหญ่ โดยชีแปลว่านักบวชอาตมาแปลเองถูกตำราหรือไม่ถูกก็ไม่ทราบ พระกับเณรนี่เรารู้จักกันแน่นอน ท่านพวกนี้มีเวลามาก ถ้าจะปฏิบัติตามหลักสูตรก็เป็นของไม่หนักนักเพราะเวลามีมากพอสมควร กำลังใจแค่จะตัดสังโยชน์สามกันจริงๆด้านของอะไรล่ะลืมแล้วอิทธิบาทสี่ คือฉันทะมีความพอใจจริงๆพร้อมในการปฏิบัติ วิริยะมีความรู้สึกตามความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำต้องมีอุปสรรค เราก็มีความเพียรเข้าต่อสู้ต่ออุปสรรคไม่ท้อถอยตายเป็นตาย จิตตะสนใจจดจ่อในความดีนั้นที่เราพึงปฏิบัติ วิมังสาใช้ปัญญาประกอบพิจารณาว่าเราทำมันถูกหรือไม่ถูก ถ้าไม่ถูกก็กลับทำใหม่ใช่ถูก ให้กำลังใจมีอิทธิบาท10ในการครบถ้วนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าเอาจริงเอาจังกันมันก็ไม่เกิน3 เดือน นี่ยังพูดเฉพาะฆราวาสนะแต่พระกับเณรเถรชีอาตมาไม่คำนวณ ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านพวกนี้มีเวลามาก ถ้าเอาจริงเอาจังจะใช้เวลาถึง7 วันนั้นไม่ถึงก็ไม่ทราบ เพราะว่าท่านอยู่ในเพศนั้นมีศีลเป็นขอบเขตอยู่แล้ว ก็เลยไม่พยากรณ์กันสำหรับฆราวาส ก็ดูตามที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์โสภาคตรัส ว่าการจะตัดสังโยชน์3จริงๆนั้นท่านบอกว่าคนประเภทนี้ มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ คือสำคัญที่ศีล ศีลก็ดีกำหนด10ก็ดี เป็นของไม่หนัก ถ้าเราเอาจริงแล้วเป็นของไม่หนักเลย ตอนนี้ หน้านี้พระเศษนี้เหลือเวลา5 นาที ก็จะขอแนะแนวในการปฏิบัติกับบรรดาท่านพุทธบริษัทแบบง่ายๆถือว่าเป็นการปฏิบัติแบบชาวบ้านที่มีงานหนัก ข้อที่หนึ่งสกายทิฏฐิ ให้มีตัดสกายทิฏฐิให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย เราก็มองดูคนและสัตว์ที่เขาตายให้เราเห็นอันนี้ไม่ยากไปต้องใช้ปัญญามาก แต่ว่าเมื่อคิดถึงความตายแล้วจงอย่าท้อถอยทำมืออ่อนเท้าอ่อนอันนี้ไม่ถูก ทำกิจการงานไม่ไหวเพราะเกรงความตายจะเข้ามาถึงอันนี้ไม่ถูกต้องการประกอบอาชีพทั้งหมดบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องทำให้ครบถ้วนทุกอย่าง เราไม่แน่ว่าจะตายวันนี้หรือสัก100 ปีจะตาย ในเมื่อมันยังไม่ตายการประกอบอาชีพทุกอย่างด้วยความสุจริตไม่คดไม่โกงเขา ไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเราทำให้มันมาก รวบรวมทรัพย์สินไว้ให้มากตามกำลังที่พึงทำได้ เผื่อว่ายังไม่ตายจะได้มีกินมีใช้ หรือป่วยไข้ไม่สบายความตายยังไม่ถึงก็ต้องรักษา ถึงความตายจะพึงเข้ามาแต่มันยังไม่ตาย เราก็ต้องรักษาเพื่อเป็นการระงับทุกขเวทนาทางร่างกายและจิตใจ รวมความว่าการปฏิบัติประกอบอาชีพที่ต้องทำดูอย่างในสมัยพระพุทธเจ้ามหาเศรษฐีทั้งหลายมีนางวิสาขาเป็นต้น ท่านรวยแสนรวย แต่กูนี้นับเงินไม่ได้นับเป็นโกดนับไม่ได้ แต่คือนับเป็นโกดนับไป 30-40 ปียังไม่ครบยังไม่รู้กี่โกด มันยังไม่หมด ก็ต้องนับกันไปเล่มเล่มเกวียน เล่มเกวียนเขายังไม่คำนวณเลยว่ากี่ร้อยกี่พันกี่แสนเล่มเกวียน ก็รวมความว่าท่านรวยขนาดนี้ท่านยังทำมาหากินต่อไม่ใช่วางมือวางเท้า ฉะนั้นการประกอบอาชีพบรรดาแต่บริษัทต้องทำถ้าถามแล้วทำแล้วจะมีเวลาที่ไหนมันนึกถึงความตาย ก็การนึกถึงความตายที่ไม่ได้ไปแย่งเวลาการงานเลย พอตื่นขึ้นเช้าก็มาก็คิดตามความเป็นจริง ว่าชีวิตนี้มันต้องตายและอาจจะตายวันนี้ก็ได้อาจจะตายเมื่อไรก็ได้ ตายเมื่อไรก็ช่างเราจะประกอบเฉพาะความดี การประกอบอาชีพจะไม่มีการเบียดเบียนใครทั้งหมด จะหากินโดยการสุจริตธรรม เท่านี้ก็ใช้ได้ หลังจากนั้นก็ตั้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า การยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าก็เราก็นับถือกันอยู่แล้ว ตอนนี้ถ้าให้ทำกรรมฐานเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน คำว่าพุทธานุสติกรรมฐานให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ดูอย่างมัตตกุณลีเทพบุตร ท่านไม่เคยนับถือพระพุทธเจ้าแต่นึกถึงนิดเดียวตายแล้วไปสวรรค์เป็นเทวดา สุปฏิตะเทพบุตร เป็นมนุษย์เลวมากทำบาปทุกประการ แต่พอจะตายนึกถึงองค์สมเด็จพระชิตมารนิดเดียวไปเป็นสวรรค์จะเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ทั้งสองท่านนี่พบพระพุทธเจ้าฟังเทศจบเดียวเป็นพระโสดาบันเหมือนกัน อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลามาหมดเสร็จแล้วในหน้านี้ ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี